ครับแล้ววันนี้เราจะมาดูกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องแพ็คกระป๋องนะครับ ว่าจะเป็นกระป๋องกาแฟกระป๋องเบียร์กระป๋องปลากระป๋อง หรือจะเป็นกระป๋องเพชรแบบนี้ครับที่มีฝาปิดแบบนี้ครับกระป๋องกาแฟแบบเนสกาแฟแบบอะไรที่เขาขายนั่นก็แพ็คได้นะครับ หรือเงาะกระป๋องก็แพ็คได้ ครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบโดยประมาณนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นมอเตอร์ อันนี้คงไม่ต้องอะไรมากมายนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นคันโยกเวลาเราจะ แพ็คกระป๋องครับ อันนี้จะเป็นสวิตช์ไฟครับ อันนี้จะเป็นปลั๊กไปเสียบ เสียบแล้วจะยังไม่หมุนนะครับจนกว่าเราจะมีสวิตช์เท้าเหยียบก็ได้ครับ แบบนี้มันถึงจะหมุน ครับพอเราเหยียบตรงนี้ปุ๊บมอเตอร์ก็จะหมุนปุ๊ดเราก็สามารถดูดอันนี้แพ็คกระป๋องได้เดี๋ยวผมทำให้ดูเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวปรับระดับนะครับคลายได้นะครับคลายออกได้ถ้าเรากระป๋องมันสูงเกินไปแล้วก็คลายแล้วมันจะเตี้ยลงมาเตี้ยลงมา ถ้ามันยังเตี้ยไม่พอถอดได้อีกหนึ่งชั้นครับ แล้วก็ เอาลูกปืนตรงเนี้ย เข้ามาใส่ตรงนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ครับผมเนี่ย แต่นี้ถ้ากระป๋องมันสั้นเราก็ใส่แบบนี้ไปเลยครับ แล้วก็ล็อกตรงนี้สักหน่อยนึงเนี่ยมันจะมีหกเหลี่ยมอยู่ครับผม อันนี้ใส่เข้าไปครับ ก็คือก่อนที่เราจะทำงานเราต้องวัดก่อนครับว่ากระป๋องเราสูงเท่าไหร่ แล้วก็ปรับเกลียวให้พอดีครับ อันนี้สมมติเดี๋ยวนะ แต่ก่อนที่เราจะใส่กระป๋องนะครับ โยกตรงนี้ไว้อย่างนี้ก่อนครับ ผมเอาไว้อย่างนี้ก่อน เพราะว่าเวลาเรา จะแพ็คเราจะต้องรูดมาอย่างนี้อันนี้เอาไว้อย่างนี้ก่อน แล้วเอากระป๋องใส่เข้าไปครับ วัดความสูงให้พอดีนะครับ วัดความสูงให้พอดีค่อยๆวัดไปครับ โยกตรงนี้ขึ้นมาครับ ตรงนี้มันจะเป็นที่ปรับระดับความสูง นะครับตอนนี้ถ้ากระป๋องมันไม่พอดีก็ลองดูครับ อันนี้ยังไม่พอ เอาให้ตรงนะครับ เอาให้ตรงประมาณนี้แล้วก็ยกมือขึ้นไป นี่ครับ ขยับให้มันพอดี มันพอดีแล้วครับทำมันพอดี ถ้ามาเราก็ล็อกไว้ ถ้าเราต้องการทำเยอะๆเราก็ล็อกตรงนี้ไว้ครับผม ถ้ามันไม่พอดีก็ปรับเกลียวสูงขึ้นสูงลงก็ขึ้นลงได้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวสมมติว่าอันนี้ยันพอดีแล้วสมมติอย่างนี้ เราก็เอาลงมาไว้ก่อนครับผม แสดงว่ากระป๋องเนี่ยพอเริ่ม ตอนนี้ระดับความสูงพอดีสำหรับการแพ็คละ ตอนนี้ก่อนที่เราจะถ้าอยู่อย่างนี้มันยังไม่ได้นะครับอย่าเพิ่งเลื่อนกระป๋องขึ้นไปเราต้องผลักด้านนี้ไว้อย่างนี้ก่อนครับผม แล้วค่อยเลื่อนกระป๋องเข้าไป ลองเลื่อนกระป๋องขึ้นไป ครับเรียบร้อยนะครับ นะฮะ อันนี้ที่จริงไอ้ขนาดตรงนี้มันมีอะไรเปลี่ยนได้นะครับ คือเปลี่ยนให้พอดี อาจจะขนาดกระป๋องกาแฟ หรือ 70-60% แล้วแต่นี้ตัวนี้น่าจะเป็น80 83มั้งหรือ80 80.3 ขึ้นได้8กันแล้วกันครับโมตัวเนี้ยครับเพราะฉะนั้นไอ้หัวบนกับหัวล่างมันจึงมีอะไรเปลี่ยนอยู่สลับให้พอดีกับกระป๋อง เดี๋ยวผมลองเสียบปลั๊กก่อน <laughs> ครับบ้านๆเลยนะครับบ้านๆบ้านๆไม่ต้องคิดเยอะ นะครับทีนี้พอเราเสียบปุ๊บเดี๋ยวนะอันนี้คือสวิตช์ กดสวิตช์ตรงนี้ป๊อกหนึ่งแล้วก็ ให้มันจะหมุนเห็นไหมฮะ ถ้าเรากดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะหมุนเห็นไหมฮะ นี่นะ อันนี้เราล็อกไว้แล้วเนาะเราล็อกไว้แล้วเดี๋ยวผม เอายังไงละผมใช้ตีนเหยียบกันแล้วกันไม่งั้นไม่ได้ <laughs> บ้านๆเลยนะครับเห็นกันชัดๆเนี่ยนะครับอย่างนี้นะ อันนี้เราก็อย่าเพิ่งใส่ครับในเราเหยียบไปก่อน เหยียบอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆลูดไปครับ ทำช้าๆให้ดูนะครับ เสร็จแล้วปล่อยสวิตช์ที่เท้า เราได้กระป๋องแล้วครับตอนนี้ก็โยกตัวนี้ลง ไปชึบนะ เราได้กระป๋องแล้วนะครับเห็นไหมฮะ เรียบร้อยสวยงาม ครับนี่เราได้กระป๋องแบบนี้ละเราได้แล้ว เห็นไหมฮะ เสร็จแล้วไอ้กระป๋องพวกนี้มันจะมีฝาปิดอีกชั้นหนึ่งแบบนี้ แล้วก็ปิดไป ครับใครจะใส่สติกเกอร์ก็แปะไป นี่นะครับการใช้เครื่องมันง่ายๆแบบนี้ครับ มันไม่ใช่ยุ่งยากอะไรมากมายนี่ถ้าเรามีฟิล์มหดเราก็รัดเข้าไปอีกทีนึง หรือถ้ามันรัดเฉพาะคอขวดติดสติกเกอร์อันนั้นก็แล้วแต่ครับแต่ถ้าขายบ้านๆขายชาวบ้านลดต้นทุนครับเอาเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่เราจะแปะไปเนี่ยแล้วคุยกับชาวบ้านให้รู้เรื่อง แล้วก็ลดให้มันถูกลงมามันก็ได้ราคาที่ย่อมเยาลงไปแต่ถ้าแบบว่ามาแบบ option เต็มแปะสติกเกอร์ใส่กล่องใส่อะไรบวกไป50 บาทครับถ้าแบบนั้นเพื่อให้ชาวบ้านเอาไปแกะทิ้งนะ เพราะฉะนั้นเครื่องตัวนี้ใช้ง่ายแค่นี้เองนะครับผม เพราะฉะนั้น เรียกได้ว่าใน1 ชั่วโมงนี้ได้หลายร้อยใบครับ ได้ขนาดหลายร้อยใบก็เลือกขนาดที่น้ำใส่น้ำก็ได้นะครับใส่น้ำก็ไม่หกนะฮะใส่น้ำไม่หกใส่กาแฟได้ใส่อะไรได้หมดนะครับกระป๋องแบบนี้ครับผม ก็น่าจะใช้กันเป็นน้ำ17,000ครับตอนนี้ ประมาณณวันที่22 เดือน 4 ปี 63นะครับ17,000ครับผม ตรงนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนิดแล้วแต่รุ่นครับมันไม่ค่อยเหมือนกันแต่ลักษณะการทำงาน มันเหมือนกันหมดแหละครับผม <laughs> เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่นะครับรูปทรงอาจจะเปลี่ยนไปนิดแปลงไปหน่อย แต่สินค้าทำงานแบบนี้ครับ ก็ 0809898770 นะครับนี่คือบ้านๆเลยครับแบกลงมาครับจากโต๊ะแล้วก็เอามานั่งทำสบายๆครับ ก็น่าจะใช้กันเป็นนะครับผม jam aromdee จากสวนราชินีสวัสดีครับ